สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
ผู้อาวุโสสามของเทียนอี้ เจ้าเข้าสู่แดนสวรรค์ได้ยังไง ข้าเข้ามาได้ยังไงน่ะเหรอ จวินจิว เช่นนั้นเจ้าก็ไปตามศิษย์พี่เจ้าดูสิ เขาเป็นคนให้กุญแจมาให้ข้าเข้ามา อะไรนะ เจ้าสำนักจริง เป็นคนของพวกเจ้าเหรอ หุบปาก ทำไมศิษย์พี่ของข้าถึงให้กุญแจแก่นาย นี่เจ้าขู่ข้าอย่างงั้นเหรอ ไม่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  ข้าจะแนะนำให้รู้จัก ข้าปังจิงยิว เป็นศิษย์ของอดีตเจ้าสำนักของวิชาสวรรค์ ซึ่งก็คืออาจารย์อาของเจ้ากับจิงอวี ศิษย์หลานให้กุญแจกับอาจารย์อา จะไปต้องมีเหตุผลด้วยเหรอ จวีจิว อาจารย์อาขอเตือนเจ้าว่า ยอมแพ้ซะดีๆ อาจารย์อาจะไว้ชีวิตเจ้า อาจารย์อาเหรอ จับข้าไม่ได้ด้วยซ้ำ ขยะอย่างเจ้า ใครให้ความมั่นใจเจ้าได้ขนาดนั้นเชียว ถึงได้มีหน้ามาเป็นอาจารย์อาของข้าเลย เด็กสารเลว คอยดูนะข้าจะฆ่าเจ้า <coughs> ข้าข้าเนี่ยเหรอที่ยอมแพ้เธอ พิษของข้าแค่ความสามารถของเจ้าตอนนี้ ไม่มีทางที่จะถอนพิษได้หรอก ปังจิงเยี่ยมีพลังที่แข็งแกร่งมาก ข้าต้องเติมพิษให้เขาซะอีก เด็กเสียเหลียวแกแกภาวนาเถอะ ถ้าชาตินี้ถูกข้าจับได้แล้วก็ ไม่งั้นก็จะให้เจ้าไม่ว่าขอร้องให้ตายให้เป็นก็ไม่ได้ทั้งนั้น <coughs> จุยจิ๋ว เมียเมียไหนท่าน พวกเราไปกันเถอะ เดิมทีข้าควรจะฉวยโอกาสนี้ฆ่าปังจิงเย่ว แต่เขาแข็งแกร่งเกินไป หากเขาแกล้งทำเป็นหมดสติหลอกล่อเราให้ติดกับ เราก็ต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย ออกจากแดนสวรรค์ไปก่อนค่อยว่ากัน ข้าปังจิงเย่วยังมีโอกาสแน่นอน หนึ่งสารเลวไม่ลงกล ดูเหมือนว่าจะต้องรอครั้งหน้าค่อยฆ่านาง ข้าจะต้องรีบถอนพิธีเร็วที่สุด จวินจิ๋วข้าคิดไม่ตกจริงๆว่าเจ้าสำนักจริงจะร่วมมือกับนักโทษสวรรค์ เทียนอี้เป็นองค์กรอะไร พวกเรายังสามารถกลับสำนักวิชาสวรรค์ได้อีกหรือเปล่า คนพวกนี้กล้าบุกเข้ามาในแดนสวรรค์อย่างโจ่งแจ้ง ไม่รู้ว่าตอนนี้ข้างนอกเป็นยังไงบ้างแล้ว ศิษย์พี่ของข้าน่ะไม่ใช่พวกเดียวกันกับนักโทษสวรรค์แล้ว ไม่อย่างนั้นพวกเราไม่ต้องเข้าไปในแดนสวรรค์หรอก ในสำนักวิชาสวรรค์พวกเขาก็สามารถฆ่าพวกเราได้ และเหตุใดต้องรอจนถึงตอนนี้ด้วย อีกอย่างนะ ที่เราตกลงไปในหลุมนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเพียงกลไกน่าจะเป็นเพราะศิษย์พี่ตั้งใจทิ้งทางรอดไว้ให้พวกเรา อย่างนั้นเหรอ กลับไปที่สำนักวิชาสวรรค์เดี๋ยวก็รู้เอง คำถามที่สอง เทียนอี้มีอำนาจเหนือห้าสำนัก ซึ่งเป็นองค์กรลึกลับที่ศิษย์และผู้อาวุโสสามสำนักต่างก็รวมกันได้ พวกเขาเข้ามาจับจวินยุนเซียว ตอนนี้พวกเราทำได้เพียงต้องออกจากแดนสวรรค์เท่านั้น ถึงจะรู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้น หวังว่าข้างนอกจะไม่เป็นอันตรายนะ เป็นสามสำนักศึกษาเหรอ เทียนอี้แข็งแกร่งเกินไป แม้แต่ชั้นต่ำห้าสำนักก็สู้ไม่ได้เลย แล้วเราจะเอาชนะได้ยังไง ข้ารู้แต่แรกแล้วว่าคนที่อยู่เบื้องหลังจะต้องแข็งแกร่งมาก ไม่อย่างนั้นคงฆ่าจวินหมิงเย่และภรรยาของเขาไม่ได้แน่ ตอนนี้เทียนอี้ต้องการให้จวินยุนเซียวมาข่มขู่กองทัพรัตติกาลให้มอบสิ่งของชิ้นหนึ่ง คิดว่าสิ่งนั้นจะเป็นกุญแจสำคัญ มันคืออะไรกันแน่นะ เล่มที่หนึ่งจบแล้ว